สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้ เปิดหน้าตาหน่อยครับพี่น้องพอได้ เห็นหน้าเห็นตาหน่อย <laughs> บ่ค่อยได้เปิดบ่ค่อยได้ถ่าย นั่นเนาะครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยอยากโชว์ดอก มื้อนี้อยากมี เรื่อง ดีๆมาเล่า สู่กันฟังครับพี่น้อง แล้วก็เรื่อง <laughs> เรื่องงงๆผมนำครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ผมมีคลิปให้พี่น้องลงกัน บ่ได้ เอาแต่นกเจ้า งวงช้างออกไป ไปก็บ่ถือบังนกอยู่ครับพี่น้องนกบ่เห่าว่าง่าย ก็เลยกลับมาบ้าน ใส่ไม้เดียวครับ ใส่ไม้สาวบ่ได้ต่อกิ่งเจ้างวงช้างเนาะครับ มื้อนี้ก็มา สารภาพ แล้วก็ บอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับการดูเบิ่งนก <laughs> การเบิ่งนกนะครับ เป็นสิ่งสำคัญครับพี่น้อง มีอยู่ สามอย่างครับ สามอย่างหรือสี่อย่างนี่แหละผมจะบอกวิธีการเบิ่งนกนะครับพี่น้อง แต่ผมก็ ถึงว่าสิเบิ่งเป็นมันก็มันก็เลือกบ่ได้คือเก่าครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับเงินนำ <laughs> คันถ้าเงินถึงมันก็ได้ตามที่เราต้องการครับพอได้อยู่ คันถ้าเราเงินบ่ถึงเราก็เอาพอ ไปได้มาได้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมา เว้าเรื่องนกนี่ล่ะนกหมานมันเป็นจั่งใดนกมันเก่งเป็นจั่งใด นกหมานกับนกเก่งก็อันเดียวกันล่ะครับพี่น้อง คันบ่เก่ง ก็บ่ค่อยหมาน อันหมู่หนึ่งว่าบ่ค่อยเฮ็ดแต่หมาน ก็คือว่าใส่ถูกต้นครับพี่น้อง <laughs> ใส่ถูกต้นถูกต้นเขาหวงแล้วก็ ใส่ต้นดีต้นงาม เข้าไปก็ โดดบ่กี่ค้อนโดดค้อนเดียวสองค้อนก็เหยียบพะเนียดจั่งซี้นะครับพี่น้องอันนี้คือว่า ใส่นกถูกต้น สำคัญนี่ครับพี่น้อง สถานที่ เอาเกี่ยวกับนกครับพี่น้อง เอา ขี้โม้หลายมาเริ่มต้น กับไอ้เกี่ยวกับนกนะครับพี่น้องอันดับแรกเลยผมยกให้ อันดับแรกเลย คือศพครับพี่น้อง ศพใหญ่ศพสั้น แล้วพี่น้องจำไว้เด้อ นกสู่นก สู่แบบสุดยอดก็คือว่า ช่วง ช่วงดั้งมันนะครับพี่น้องช่วงจมูกมันล่ะ เป็นสันเนี่ยพี่น้องเครื่องดั้งคนนี่ล่ะให้มันเป็น เป็นคมๆนะพี่น้องบ่แม่น อือทื่อเด้ เป็นสันลงมาจอดกันกับปากรางพอดี สันๆครับพี่น้องบ่ต้องยาว ยาวก็ดีไอ้ยาวก็ได้อยู่แต่มันมันสู้สั้นบ่ได้ครับพี่น้อง พวกพวกสั้นๆนี่ปากมันสิ บ่หนักเอาง่ายปากมันบ่หนักครับพี่น้อง อันนี้คือ สูตรเคล็ดลับที่ว่า แน่นอนครับพี่น้องหมานแน่นอน ก็ผมไว้ตีเป็นหมานติ หวานสู่นกดี ขยันครับพี่น้อง อันนี้ข้อแรกเด้ ข้อที่สองครับพี่น้อง แข่งสั้นแข่งใหญ่แข่งสั้น ลายบ่ต้องพูดถึงครับพี่น้องลายบ่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าคันถ้าเจ้าได้นกศพที่ผมบอกมากับแข่งที่บอกมานี่มันสิงามของมันในตัวเองครับพี่น้องลวดลายของเขาสิแต่งเติมมาให้เองเลย เอาง่าย <laughs> แข่งใหญ่ คอสั้น จำไว้นะครับพี่น้องข้อสองแล้วข้อสองแล้ว ข้อที่สาม เอ่อ ลายดัก ขนค้ามนะครับพี่น้องผมบอกผิด <laughs> ขอโทษ <laughs> ขนค้าม ขนค้ามบ่ต้องหนาก็ได้ครับพี่น้องให้มันเป็นบางๆลงมาหาตูด ให้มันเป็นบางๆลงมาหาตูดเนาะพี่น้อง ให้มันชิดกัน อันนี้ก็เขาว่าเป็นขนหมานที่แรกหมดผู้ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันเป็นขนหมาน แต่สำหรับผมมาศึกษา วัยรุ่นใหม่เนาะพี่น้อง ผมว่ามันเฮ็ดผมว่ามันสิเกี่ยวกับพวก นกสู้ดีนะครับพี่น้องอันนี้ความรู้สึกของผมเนี่ยเป็นนกที่สู้ดี <laughs> เป็นนกที่สู้ดีมากกว่าสำหรับผมนะครับขนค้ามดาก ฮอดจุดตูดหรือว่าส้นกันอย่างสุดยอด นี่คือว่า สุดยอดของนกครับพี่น้อง ลายก็เอาไว้ทีหลัง เพราะว่ามันสิมาของมันเองให้พี่น้องเบิ่ง สามข้อนี้แล้วว่าอีกข้อหนึ่งครับมีอีกข้อหนึ่ง ลายคอครับพี่น้องลายคอลายคอ สีใหญ่สีน้อย นี่แหละครับสำคัญ มื้อนี้มีสี่ข้อครับพี่น้อง ข้อสุดท้ายแล้ว มาเล่าสู่กันฟัง เอฟ ซี และทุกท่านอาจารย์ ให้วิเคราะห์คือยัง ผมบอกว่า <laughs> คือบอกลมๆลอยๆติ อันนี้คือผมศึกษาด้วยตัวผมเองนะพี่น้อง มา บอกเล่ากล่าวกับ เอฟ ซี และทุกท่านอาจารย์ให้มีความคิดเห็นเป็นไงมันคืออย่างผมคิดบ่อย่างผม บอกว่า อันนั้นบอกผิดอันใดก็ขอโทษขออภัยครับในจุดนี้ มื้อนี้อยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังกัน ได้พอได้ถามได้ไถ่กัน อ่าหลายข้อเนาะพี่น้อง ขนาดหลายข้อ เอ๊สิว่าแหน่ หลายหลายข้อแม่นเป็นเม็ดเด้ครับพี่น้องบ่เกี่ยวกับเม็ดน้อยเม็ดใหญ่เด้ ให้มันละลายไหมครับพี่น้อง ให้มันเต็มคอเต็ม มันพูดว่าคอผมบ่ให้มันเต็มคอเพิ่นเลยไหมครับพี่น้อง ไม่ให้มันขาดเหลือไหม ให้เป็นพื้นที่หลายๆเถอะ ให้เป็นพื้นที่หลายบ่จั่งซี้เด้พี่น้อง เห็นว่าเข้าใจบ่ บ่ให้มันสั่นนะ ลายคอมันออกกว้างๆใหญ่ๆใหญ่ๆบ่แม่นลายบ่แม่นลายใหญ่เด้ครับพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเม็ดดำเม็ดขาวใหญ่จั่งซั้นซี้เดะ ให้มันใหญ่ขยับตามคอมันครับพี่น้อง ให้ลายคอมันเต็มนะ ที่เข้าใจเนาะลายคอใหญ่ๆอะลายคอมันเต็ม ลายคอหนาล่ะลายคอหลายล่ะเอา นี่แหละครับ คือเป็นนกที่สู้ดี รับรองว่า หมาแน่นอนครับนก สี่ชนิดที่ผม บอก เอฟ ซี หรือว่าถูก ท่านอาจารย์ไปสิแม่นอย่างผมบอกบ่ <laughs> อันนี้ช่างอำนาจศึกษาด้วยตัวเองนะครับพี่น้อง ช่างอำนาจบ่ทันเก่งดอกแต่ช่างอำนาจศึกษา เรียนรู้จาก YouTube คือกันครับพี่น้อง ผมมาวิเคราะห์มาเบิ่งนกแต่ละตัวแล้ว มันสิเกี่ยวกับสี่อย่างนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> บ่มีผิดพลาดแน่นอนสำหรับช่างอำนาจเนาะ ที่ได้บอกไปมื้อนี้ก็คือว่าคันเว้าผิดเว้าหยังก็ขอโทษขออภัยครับทุกชมรมทุกท่านอาจารย์ ที่ได้รับชมในวันนี้ ช่างอำนาจก็อยากเฮ็ดคลิปอยากศึกษากันไปได้คุยได้ถามได้ไถ่กันไปนะครับพี่น้อง มื้อนี้ได้คุย <laughs> ก็ จั่งใดล่ะ ได้บอกได้เลยได้กล่าว ให้ เอฟ ซี ได้ฟัง เรียนรู้กันไปนะครับพี่น้องก็ดีใจ สำหรับท่านใดก็ บ่ ชอบ เรื่องใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะบ่ถูกต้องบ่แม่นหยังอาจารย์เว้าดอกบ่แม่นหยังเจ้าเว้าดอกนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง <laughs> อ่าคลิปนี้ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องขอบคุณหลายครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกชมรมทุกท่านอาจารย์ที่ติดตามและให้กำลังใจนะครับมื้อนี้บ่มีคลิปให้พี่น้องได้ คุยได้ถามก็ พอดีมี ได้ศึกษาเกี่ยวกับนกมาพอสมควรนะครับพี่น้อง ก็เลยอยากบอกเล่ากล่าวกัน ถ้าอยากได้นกดีๆก็ประมาณนี้นะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ คลิปนี้ครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม